ข้อสามสิบแปด ในตู้ปลาที่ปิดสนิท บรรจุสิ่งมีชีวิตหลายอย่างคือ ปลา หอย สาหร่าย และตาไคร่น้ำ พบว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดอาศัยอยู่ด้วยกันด้วยดี และมีวงจรของชีวิตดังรูปต่อไปนี้นะ อ่ะ สิ่งมีชีวิต A ให้แก๊สออกซิเจน แก๊สออกซิเจนให้แก่สิ่งมีชีวิต B สิ่งมีชีวิต B ให้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็ถูกใช้โดยสิ่งมีชีวิต A ที่มาดูคำถามกันเดี๋ยวเราจะกลับมานะ คำถามถามว่าข้อ A และ B คืออะไรตามลำดับ ข้อหนึ่ง ปลา สาหร่าย ข้อสอง สาหร่าย ปลา ข้อสาม หอย ปลา ข้อสี่ สาหร่าย ตะไคร่น้ำ อ่ะ ทีนี้พี่อยากให้น้องดูวงจรอย่างนี้ก่อน วงจรข้อนี้เขาเอาเขาอยากให้น้องเข้าใจ concept ของการ ดูสิ่งมีชีวิตดังนี้คือ สิ่งมีชีวิตมีสองอย่างถูกไหมคือผู้ผลิต กับผู้บริโภค จริงๆมันมีผู้ย่อยสลายซากนะ แต่พี่ไม่ได้พูดถึงแล้วกันนะ พี่พูดถึงแค่ผู้ผลิตกับผู้บริโภค ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของ สิ่งมีชีวิตที่ดำรงอยู่ในระบบนิเวศในปัจจุบันนี้อ่ะ สิ่งพอถ้าพี่ถามว่าผู้ผลิตพวกนี้คืออะไรเอ่ย สิ่งมีผู้ผลิตก็คือเป็นพวกพืชถูกไหมที่สามารถสร้างอาหารเองได้โดยการสังเคราะห์แสง ส่วนผู้บริโภคคือสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นสัตว์ต่างๆรวมถึงสิ่งมีชีวิตตั้งแต่ขนาดเล็กจนถึงสัตว์ขนาดใหญ่เช่นคนถามถามว่าสัตว์พวกนี้มีหน้าที่อะไรเอ่ยมีหน้าที่ใช้พลังงานถูกปะโดยที่ใช้พลังงานจากไหนล่ะก็ต้องเอามาจากพืชนั่นเอง ทีนี้วงจรของมันเป็นดังนี้ ดูตรงนี้ผู้ผลิตพี่ถามว่าผู้ผลิตสามารถสังเคราะห์แสงได้น้องเข้าใจหรือเปล่าว่าการสังเคราะห์แสงคืออะไร ดูรูปนี้การที่จะสังเคราะห์แสงได้จะต้องใช้ส่วนประกอบสำคัญสองอย่างคือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำโดยอาศัยสองตัวที่เป็นอย่างหลักด้วยก็คือแสงชื่อบอกแล้วถูกไหมว่าการสังเคราะห์ด้วยแสงก็ต้องมีคาร์บอนไดออกไซด์บวกน้ำบวกกับแสงและสิ่งที่อีกอย่างหนึ่งที่พืชพืชต้องมีก็คือสารที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์ ซึ่งตัวนี้มันอยู่ในพืชสีเขียวเกือบทุกชนิดเลยนะเพราะฉะนั้นเมื่อเราสังเคราะห์แสงปุ๊บ เราก็ใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำโดยที่มีตัวที่ช่วยเหลือก็คือแสงกับคลอโรฟิลล์ก็จะออกมาเป็นก๊าซออกซิเจนนั่นเองดูตรงนี้ผู้ผลิต เราขีดเครื่องหมายขึ้นมาก่อน พี่บอกแล้วว่าสังเคราะห์แสงใช้ก๊าซอะไรนะ คาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำถูกไหม โดยที่จะสามารถผลิตออกมาเป็นน้ำตาล ซึ่งซึ่งจะกลายเป็นแป้งในภายหลังบวกกับสิ่งที่เป็นของแถมคือออกซิเจน อ้าว เริ่มเข้าเขาแล้วถูกไหม เพราะว่าคนเนี่ยหรือสัตว์ต่างๆเนี่ยใช้พลังงานจากการหายใจ ด้วยที่พี่ถามว่าเราหายใจเอาก๊าซออกซิเจนเข้าไปแล้วปล่อยก๊าซอะไรออกมานะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถูกไหมนึกง่ายๆก็นึกถึงตัวเราก็ได้ เราต้องการก๊าซออกซิเจนและขับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาถูกปะเพราะฉะนั้นก็ก็จะเป็นวงจรดังนี้ ทีนี้ เมื่อเป็นวงจรดังนี้ปุ๊บเราก็ดูจากรูปที่เป็นวงจรของเขาบ้าง อุ้ยใกล้เคียงกันเลย ถ้าอันนึงให้ก๊าซออกซิเจนแสดงว่าอันนี้ต้องเป็นผู้ผลิตสามารถสังเคราะห์แสงได้เพราะว่าเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไปใช้และสร้างออกซิเจนออกมาถูกปะ ซึ่งสิ่งมีชีวิตที่ทำอย่างนี้ได้ต้องเป็นผู้ผลิต ซึ่งผู้ผลิตก็คือพืชนั่นเอง ส่วนอันนี้ล่ะก็คือสิ่งมีชีวิตก็เป็นพวกสัตว์หรือผู้บริโภคถูกไหม ซึ่งสัตว์พวกนี้ก็ถือว่าเป็นการหายใจโดยการเอาออกซิเจนเข้าไปแล้วปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา แต่ทีนี้โจทย์ของเรากำหนดว่ามันเป็นตู้ปลาถูกปะ สิ่งมีชีวิตที่เป็นผู้ผลิตได้แก่อะไรบ้างเอ่ย พืชก็ได้แก่สาหร่ายกับตะไคร่น้ำ เพราะฉะนั้นตัว A เนี่ยก็มีได้แค่สองอย่างคือไม่เป็นสาหร่าย ก็เป็นตะไคร่น้ำ มาดู B บ้าง B ต้องเป็นสัตว์ถูกไหม สัตว์ที่หายใจมีอะไรบ้าง มีปลากับหอย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องมีปลา หรือหอย เพราะฉะนั้นน้องก็ได้แล้วว่า A เนี่ยไม่เป็นสาหร่ายก็เป็นตะไคร่น้ำ ส่วน B ไม่เป็นปลาหรือก็เป็นหอยแน่ๆเลย เพราะฉะนั้นเขาถามว่า A กับ B คืออะไรตามลำดับ A เป็นปลาถูกเปล่า ไม่ใช่เพราะ A ต้องเป็นสาหร่ายหรือตะไคร่น้ำ ดูข้อสองอ้าว A เป็นสาหร่ายโอเค B เป็นปลาหรือหอย อ้าวเป็นปลาโอเคเลยฉันข้อนี้ก็ถูก ส่วนข้อสาม ดูซิว่าผิดตรงไหน หอยเป็นได้เปล่าไม่ได้เพราะว่า A คือผู้ผลิต ต้องเป็นสาหร่ายหรือตะไคร่น้ำ ส่วนข้อสี่ A เป็นผู้ผลิตสาหร่ายถูกถูกไหม ส่วนตะไคร่น้ำล่ะ ผิดเพราะว่าอะไร B ต้องเป็นสัตว์นั่นเองถูกไหม ซึ่งสัตว์ตัวนี้ ต้องไม่ใช่ตะไคร่น้ำฉันข้อนี้ก็ผิด สรุป A กับ B A ต้องเป็นพืชหรือผู้ผลิต ส่วน B ต้องเป็นสัตว์นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้น้อง ต้องตอบข้อสองนะคะ ทวนอีกทีนึง ทวนวงจรนะ ผู้ผลิตให้ก๊าซออกซิเจนผู้แก่ผู้บริโภค ผู้บริโภคปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วคาร์บอนไดออกไซด์ก็ผ่านมาที่ผู้ผลิตเพื่อสังเคราะห์แสงและปล่อยออกซิเจนออกมาเป็นวงจรดังนี้นี่เอง เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อสองนั่นเองค่ะ